ว
เขาหลัก ไม่ของไม่ดี
น้ำใสจังเลย สนุกไหมครับ
สนุก
น้ำใสมากเลย
มาหาขอไปตรงนู้น
ไม่มีคนเลย
มาหาขอไปตรงนู้นนะคะ มาหา ขอไปตรงนู้นนะ
สนุกไหมครับพี่ปั้น น้ำลึกไหมดูก่อน
น้ำเปียกมาชายนี้ เจ็บเจ็บ น้ำเปียกลงไปได้อีกนี่
โอ้ น้ำใสมาก
มาค่ะ
อย่าลงไปลึกนะลูก
นี่ไงเทียมตรงนี้ค่ะ
โอ้
เขาไม่เก็บใบไม้อยู่เลย จะปล่อยเลยปล่อยเลย ไปมา ไปแล้ว
ที่นี่ที่ไหนนะคะพี่หอม
มาหมาเดี๋ยวหนูว่ายน้ำไปหามาหมานะคะ
ที่นี่ที่ไหนนะคะ
ทะเลเขาหลักค่ะชายหาด มามาเดี๋ยวหนูว่ายน้ำไปหามาหมานะคะ
อ่า ค่ะ
เอา ปล่อยไปเลยไม่โยน เอาแล้ว